สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกันในรถนะคะ เป็นวันเสาร์เนาะ อากาศดีมาก แต่ยายจ๋าต้องทำงานนะคะ ทุกๆวันเสาร์ถ้ายายจ๋าทำงานเสาร์อาทิตย์เนาะ รถเขาจะวิ่ง ชั่วโมงละ1ครั้งนะคะ ตั้งแต่ยายจ๋าทำงานที่นี่มาก็ สามีส่ง ตอนเช้านะคะ ตอนเย็นไปรับเนาะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาสามีเขาจะเข้าเร็วกว่าเนาะ แล้วก็แยกไปอีกทาง เราก็จะต้องขึ้นรถเมล์เองนะคะ แล้วเขาเลิกงานก็จะไปรอรับเรากลับบ้าน นี่คือชีวิตอีแจ๋วเบลเยี่ยมนะคะ ชีวิตที่อยู่ในเบลเยี่ยมมา 19 ปีเนาะ 19 ปีกว่าจะเข้า 20 แล้ว เนาะ ทำงานมาตลอดนะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราพูดได้เต็มปากเต็มคำ หลังจากที่เราได้รู้จักพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่สามีเขาไม่ให้ทำงานแล้วเจอปัญหาภายหลังนะคะ วัดออกมาเลยว่าคนที่มีงานทำ แม้เกิดปัญหา ก็ยังจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเหตุผลเพราะว่าเรามีหลักค้ำประกันของตัวเอง โดยที่ เราหาห้องอยู่ได้ หลายๆอย่างนะคะ ที่ดูแลเราสวัสดิการของเราเนาะ นี่เป็นจุดที่อยากยืนยันและอยากบอกทุกคนว่าถึงแม้นะคะถึงแม้หลายๆคนจะดูถูกว่า มีผัวฝรั่งทำไมต้องทำงาน มีผัวฝรั่งต้องทำงาน ทำความสะอาดเหรออะไรพวกนี้มันเป็นความคิดของคนคนหนึ่งนะคะเพราะคนคนนั้นที่เคยดูถูกยายจ๋าวันนี้เขายังยอมรับเลยว่า ฉันคิดผิดนะคะการดูถูกคนเนาะ มันไม่ใช่ส่งเขาเรียกว่าไม่ได้ส่งถึงคนที่ดูถูกนะคะ คนที่พูดนั่นแหละส่อความรู้สึกส่อความคิดส่อสิ่งที่เขาพูดออกมานะคะทุกๆคำพูดออกจากตัวเขาเพราะเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกนะคะ บางครั้งหลายๆคนที่ยายจ๋ามองว่าตำหนิเพื่อนเนาะ พูดจาแรงๆคนเหล่านี้เป็นคนน่าสงสารนะคะ เป็นคนน่าสงสารเพราะว่าความสุขในใจของเขาไม่มีเขาคิดลบอยู่ในสมอง จริงๆแล้วถ้าเราไม่มาดึงสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาตัวเพราะเรารู้เราทำอะไรตัวเราก็จะมีความสุขในแบบของเรานะคะการคบเพื่อนที่นี่คำพูดคำจาควรระมัดระวังแต่ มันก็แล้วแต่คนเนาะแล้วก็เราด้วยเช่นกันว่าแล้วแต่จะเก็บสิ่งดีๆที่เข้ามาหาเราสิ่งที่เป็นขยะเราก็ทิ้งกลับไปหาคนที่พูดนั่นแหละเนาะกรรมใครเวรมันนะคะพูดสิ่งใดได้อย่างนั้น อันนี้ยายจ๋าเชื่อและเชื่อมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นยิ้มเถอะเพราะเราไม่ใช่นะคะเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด คำดูถูกเหล่านั้นมันก็จะกลับไปหาคนที่พูดเองเนาะบรรยากาศดีมากเปลี่ยนบรรยากาศคุยในรถอาจจะสั่นหน่อยนะคะ <laughs> นี่เลยคู่ชีวิตของยายจ๋านะคะ ยายจ๋าขอบคุณเสมอเนาะขอบคุณ สิ่งดีๆที่เขาทำให้ถึงจะไม่ใช่ฝรั่งที่ร่ำรวยนะคะแต่เขาก็ดูแลเราในแบบที่เขาทำได้เนาะและเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรา ช่วยเหลือเนาะซึ่งกันและกันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตครอบครัวนะคะ <laughs> โอ้โยก <laughs> ยิ้มหน่อยดิป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊ารู้เรื่องไหมป๊าป๊ายิ้มหน่อย <laughs> ตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลยนะเมียยังได้กินไข่ต้มกาแฟแล้วนะไปส่งเมียก่อนเนาะวันนี้จะบอกให้ไปตลาดนัดนะให้โทรก่อนเนาะตลาดนัดจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ สั่งหัวปลาแซลมอนเพราะว่าวันเสาร์คนขายปลาเขาจะไปเปิดตลาดนัดอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากได้จะต้องโทรจองนะคะวันนี้จะให้สามีโทรไปจองหัวปลาแซลมอนนะ <laughs> เนื้อดีๆไม่กินนะอยากกินแต่หัวปลา <laughs> อยากกินหมกหัวปลาแซลมอนนะคะต้มแซ่บต้มยำแซ่บเนาะ <laughs> ชีวิตคนไทยเราจริงๆแล้วมัน เขาเรียกว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเลิศหรูสบายนะคะ แต่ถ้าอยู่จริงๆเนาะมันอยู่ที่ วิถีและการ อยู่ของเราและครอบครัวแต่ถ้าเราไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบหรือมองคนอื่นที่ดีกว่าเรามีอะไรมากมายกว่าเราเราก็อยู่ได้ในแบบของเรานะคะส่วนยายจ๋านี่บอกเลยว่ายายจ๋าภูมิใจนะคะที่ได้สามีคนนี้เพราะแล้วก็ขอบคุณตลอดที่ทำให้ยายจ๋าได้มาทำงานมีหลักค้ำประกันตัวเองและดูแลพ่อแม่ทางเมืองไทยด้วยตัวเองนะคะเนาะแม้ว่าวันนี้เรายังมีความสุขยายจ๋าก็ ระมัดระวังตลอดในสิ่งที่ควรระวังนะคะเพราะวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะยายจ๋ามีทั้งลูกๆและหลานๆที่นี่แต่เราก็ไม่ได้คิดร้ายนะคะเราไม่ได้คิด ลบให้กับชีวิตเราในเมื่อเรามี สิ่งดีดูแลกันเนาะ เราก็ คิดถึงแต่พลังเนาะช่วยกันสร้างความสุขในแต่ละวันเดินหน้าไปด้วยกันแบบนี้นะคะ ไม่เลิศไม่หรู ไม่มีโชว์ <laughs> แต่ให้ด้วยใจนะคะให้ด้วยพลังเนาะรักครอบครัวของเราแค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับยายจ๋านะคะก็อยากให้ทุกๆคนย้อนมองตัวเองเนาะชีวิตเราจริงๆแล้วมันก็อยู่แค่ตัวเราอะถ้าวันนี้เราอยู่แล้วเรามีค่านะคะ เดินหน้าต่อไปสร้างคุณค่าให้กับตัวเองไปพร้อมๆนะคะแต่ถ้าเราอยู่แล้วไร้ค่าเราต้องย้อนมองตัวเองว่าเราอยู่เพื่ออะไรนะคะ ถ้ามันไม่มีอะไรดีในชีวิตเลยถ้ามันไม่มีอะไรดีที่จะให้เรานึกถึงเลยเราจะเสียเวลาอยู่ทำไมนะคะถึงแม้เราจะมาอยู่เมืองนอกเนาะถึงแม้เขาจะมี บุญคุณที่พาเรามาแต่สิ่งที่เราอยู่ร่วมกับเขาเราก็เป็นคนที่ช่วยและดูแลเขาทุกอย่างใช่ไหมสำหรับพี่ๆคนไทยที่ยายจ๋าคุยเนาะแต่วันนี้ถ้ามันมีอะไรที่แสนทรมานหรืออดทนจนไม่ไหว เปิดโอกาส ให้ตัวเองเดินหน้าต่อไปนะคะเดินหน้าต่อไปคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีในวันข้างหน้าก็ได้เนาะเราต้องโชคดี สิ่งสำคัญเพียงแค่อยากบอกทุกคนว่าคนที่มีงานทำมีหลักค้ำประกันให้กับตัวเองจะอยู่ได้ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งนะคะ ยืนหยัดเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อคนที่เรารักเพื่อครอบครัวทางเมืองไทยอย่างภูมิใจด้วยเนาะสู้ๆกันต่อไปนะคะถึงแม้วันนี้เราจะเหนื่อยกายนอนพักก็หายนะคะอย่าให้เราเหนื่อยใจอย่าให้เราทรมานในความรู้สึกที่เราต้องทำเราต้องทนเราต้องสู้ นะในสิ่งที่เจ็บปวดเนาะ เราต้องเดินหน้าต่อไปนะคะให้โอกาสตัวเองเนาะพี่ๆหลายๆคนที่เจอปัญหาหนักๆที่คุยกับยายจ๋าบางคน อดทนแล้วดีขึ้นนะคะ แล้วได้สิ่งที่ตัวเองหวังกลับคืนมาบางคนอดทนแล้วยิ่งแย่นะคะพอตัดสินใจออกมาเฮ้ยรู้งี้ออกมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะนะคะมีเยอะเพราะฉะนั้นทุกๆประสบการณ์ทุกๆปัญหาที่เราได้ฟังได้คุยกับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย มันไม่ใช่ทำให้เราคิดมากนะมันทำให้เราย้อนมาเรียนรู้กับตัวเราว่าวันเนี้ยเราทำอะไรอยู่นะคะวันเนี้ย เราเจอสิ่งเหล่านี้ไหมแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะคะนี่เป็นจุดสำคัญเนาะเราจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงเอาปัญหาเอาประสบการณ์พี่ๆเขามาย้อนมองถ้าเราเจอแบบนี้ เราลองสิลองเปลี่ยนเพื่อจะดีขึ้นเนาะเพื่อจะปรับตัวเราและปรับฝ่ายสามีด้วยเนาะแต่ถ้าปรับไม่ได้1 2 3นับได้1 ถึง 10นะคะคนไทยเราอดทนมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีลิมิตเพื่อตัวเราเช่นกันตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่เข้ามารับชมวิดีโอยายจ๋านะคะแล้วก็อยากบอก FC ทุกๆคนด้วยว่า วิดีโอที่ยายจ๋าเอาเพื่อนๆหรือแนวประสบการณ์ชีวิตของพี่ๆเข้ามาพูดยายจ๋าอนุญาตแล้วทุกๆคนนะคะแล้วก็พี่ๆเขาก็ยินดีเนาะเพื่อส่งพลังนะคะส่งแนวทาง เผื่อบางคนกำลังอยู่ในวิกฤตนี้จะได้ไป adapt หรือช่วยเหลือตัวเองได้นะคะเนาะวันนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขออภัยวิดีโออาจจะดิ้นไปหน่อยเนาะ <laughs> อยู่ในรถอยู่ในรถ สวัสดีค่ะ